นี่ละจ้าวันนี้จะกินท่าสยามเนาะเดี๋ยวมารีวิวกันเนาะว่าเออ หน้าตาจะออกมาเป็นจังไดพอดีไปเก็บผักอันนี้มาได้มาหน่อยนึง เนาะจ้ะเอ๋บ่ได้เก็บมาหลายดอกเอ๋เก็บมาประมาณจักสิบยอดอยู่ดอกหนึ่งสองสาม สิบยอด นี่ล่ะนี่ เก็บมาแค่นี้ เก็บตอนแค่ไปถ่ายคลิปแค่นั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ เพราะว่าอยากกินแห้งเนาะจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กแห้ง เดี๋ยวมาลอง sample กันเนาะ ว่าหน้าตาแล้วสิออกมาเป็นจังไดเนาะจ้ะเอกสิใส่หมูย่อเนาะจ้ะหมูย่ออันนี้ของแม่ยุพินเนาะจ้ะเนาะแม่ผีเรือน แล้วก็ นี่ใส่แค่นี้แหละ แล้วก็ ในนี่ก็มันก็จะมี มีเส้น มีเอ่อ น้ำมันเนาะเป็นของอันนี้ แล้วก็เป็นเอ่อน้ำน้ำน้ำซอสเขานี่น้ำเอ่อ spicy sauce ไทยสยาม noodle เนาะจ้ะเนาะ noodle นู noodle นี่แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นอ่า chili เนาะจ้ะเนาะ chili power เนาะ powder chili powder power สัน powder เนาะจ้ะเอะแต่เดี๋ยวเอต้องเติมอีกอยู่แล้วล่ะจ้ะเพราะว่าเอเป็นคนกินเผ็ด นี่ละจ้ะ แล้วก็เส้นเป็นเส้นเล็กเนาะเดี๋ยวมาลองกัน รอแป๊บหนึ่งน้ำกำลังเดือด นี่เลยจ้า ใส่ผักหลายเนาะจ้ะเอเป็นคนมากินผักเนาะใส่ผักหลายๆ นี่แหละจ้า แซ่บพอดีจ้ะบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มนะจ้ะเอเพิ่มแต่บักพริกป่นน้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มามากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ กินนำกันเนาะจ้ะแซ่บบักคัก confirm เด้อจ้าเอ่อ ก๋วยเตี๋ยว ท่าสยามเนาะแซ่บแซ่บเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคักซีมแล้วเนาะจ้ะเนาะ